เริ่มดื้อแล้วนะคะ เริ่มรู้จักวิ่งขึ้นถนนนะคะ
เอาแท้ ห้องเลยเด้อเขาว่ามึง ถ้าเรามันถูกมัน
ตัวน้อยๆนี่แล้วพาพี่ไปประเทศนี้ อุ้ยเริ่มออกห่างแม่กับพี่ได้แล้วนะคะ ก็เดินไปทั่ว แต่ถ้ามีพี่ไปด้วยนางก็ไปเรื่อยๆ ต้องผูกพี่ไว้นะคะ ต้องผูกพี่กับแม่ไว้ ถ้าผูกไว้นางก็ไม่กล้าเดินไปไกลนะคะ ไปแล้วสำรวจพื้นที่ไปอีกแล้ว
นั่นไปเล่มยาคู่แท่นั้นคักเลยก็ไม่ใช่แล้วอย่าง กินเลย
สำรวจพื้นที่อีกแล้วนะคะ ตัวน้อยๆไปผู้เดียวอีกแล้ว กินเบิ้งหากินคือเขาเบิ้ง อันนี้กินลูกเขา กินยอดข้าวนะคะ
มารู้กันยังดอกเว้ย
มาอีกแล้ว
ต้องมาแอดดอก
เสียงเอ็กเอ็ก
ต้องมาแอดดอก
ดูตุลาคุยกับพ่อควานนะคะเอ็กเอ็กเอ็ก
ไปใส่มากจะไปไหมเห็นไหม
ไปใส่มาเมื่อกี้นี่ มีเสียง
มันดังกว่านี้
เริ่มมีเสียงคุยแล้วนะคะ
ดังกว่านี้อีกแก ทำไม เสียงหน่อย เรียก ไอ้
ถามนางเมืองไปใส่มาเมืองหนึ่ง
นี่จะไปถนนไหมไปถนนไหม
เริ่มมีเสียงคุยนะคะ เดี๋ยวนี้
ไปถนนไหมลูกเด้อตัวเห็นต้นไหม เขาเนี่ยมันเห็นในตัวหน่อย
เปิด เดี๋ยวนะคะพ่อควานคุยนางก็คุยด้วยนะคะ
เฮ้ยไปเด้อ
ว่าอีหยังกัน
ไปหาแม่ไป
คุยอีหยังดังแอ๊กแอ๊กแอ๊ก
หาแม่พี่ไปหาแม่มาลูก
เริ่มมีเสียงคุยแล้วนะคะตอนนี้เริ่มมีเสียงพูดคุยตอบ
ไปหาแม่มาผม เริ่มเลยเด้อ
เวลาเราพูดนางก็แอ๊กแอ๊กแอ๊กตอบจะหูเรื่องหรือบ่รู้เรื่องนะคะ
มามุมเลยมามัม
แต่ว่ามีเสียงตอบกลับ ไปหาพ่อไปหาพ่อ เอาหากบทีนี่เฮ้ยเคลียร์หากบบ่
มุมมุม
หากบบ่ว้าว
มุมขึ้นมาเลยเอา เลิกกินน้ำเขาบ่ฮะ
ขอเสียงแน่ คุณไปคุยกับพ่อไปคุยกับพ่อ โอ้โมโหแล้ว
มามัม มัมเนี่ย
ขอเสียงมั้ง
มึงต้องกินได้ไหม
มีเสียงบ่มือนี่ นางยังไม่รู้ว่าอันไหนกินได้กินไม่ได้ ก็ต้องให้พ่อควานถอนให้กินก่อนนะคะ ขุนยางตามก้นเลยทีนี้ <laughs> รอพ่อควานถอนให้กินนะคะ เดินตามก้นพ่อควานไปแล้ว
เดี๋ยวจะพอให้กินมันก้อนนั่นน่ะ กินมันก้อน
รอยเขาถอนให้กิน <laughs> อันนี้กินยอดข้าวนะคะ ยอดข้าวที่เขาเกี่ยวเสร็จ ตรงไหนที่ยังเป็นน้ำแฉะๆมันก็จะมียอดโผล่ขึ้นมา ตรงไหนแห้งแล้วต้นมันก็จะตายไปนะคะ เดินตามพ่อควานต้อยๆเลยจะให้พ่อควานถอนให้กินนะคะ มีหน้าลมเนี่ยนะออกมาออกมา
อ๋อทีละ
มันลมมันลม ตุลาน้อยเดินตามพ่อควานอย่างเดียวนะคะ จะให้พ่อควานถอนให้กิน เอาไปใส่วันดีนี่แม่แถวนี้ได้หลายแม่
นี่แค่ไหน ตามกูละ ผู้เจ้าแจะมุตมันยังอยู่ แรกไม่ได้ทางไม่รู้
เดินตามก้นพ่อควานนะคะเพื่อให้พ่อควานถอนให้กินตุลา โมหูถอนกินเอง <laughs> เขายังเด็กนะคะเขายังไม่รู้ว่าอันไหนถอนจะกินอันไหน ต้องถอนให้เขากินก่อน ตามกฎเลยติดทุกสถานการณ์เลยทีนี้ <laughs> ตามติดทุกสถานการณ์
จะนอนเล่นได้ผมก็เห็นแล้ว
หุ่น
แอร์ดอกแอร์ดอก
เสียงเอ็กเอ็กเอ็กเริ่มคุยเป็นแล้วนะคะตอนนี้
ลาไม่ลาไม่นะ
ห้องหาหยัง
มีเราอยากมีแล้ว
ห้องเฮ็ดหยัง
พี่ละ ลมบ่ เอ้ยขอบคุณค่าขอบคุณค่า
หุ่นหุ่น พ่อควานคุยก็คุยกับพ่อควานนะคะ
ขอบคุณค่าขอบคุณค่า
คุยกับนางแน่ให้นางเดี๋ยวเอาอีกบ่ โอ้อย่ามาส้นกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าสวาส้นกันเถอะ
เดี๋ยวลูก
นู่นนะคะพี่มีนาอยู่นู่น
ไม่ได้ไปเล่นยานนั่นแล้วเนี่ย
เขียวๆนู่น
ไรหนึ่งแล้ว
เอาเลยมีนาเต็มที่
ไป งามแล้วบอกเออไปเลยละ
โลมตัวนี้
กลางเลย ยังทำยังซ่า
น้ำยังไม่แห้งเท่าไหร่นะคะแถวนี้ อาจจะเป็นดินโคลนอยู่เลย
มาดีเลย เอามาลูก
ถ้าไปหลายโตกับพากันขึ้นถนนเนี่ยบัดเทนี้ โอ้ยลมลม
เดี๋ยวเนี่ย
นั่น
น้ำมันเยอะ
ตัวน้อยๆสิมาเล่นแต่น้ำนี่แล้วฝั่งนี้มีน้ำนะคะ ตุลาน้อยก็จะมาเล่นแต่น้ำอย่างเดียว อย่าลงน้ำเด้อ
มาเมื่อมึงอยากว่าเมื่อกี้อยากกินน้ำสิสั่ง ไอ้ลงมาไหม ลงไปละลงเลย ลงเลยลงเลยลงครับ ลุง ลุงดี
เอา
อย่าลงดิ อย่ามันอยู่น้ำแล้วบนอยู่น้ำเอาลงทางไหนเลยเออนั่น ไปเอาคือถังมันนะไปไหน พี่ทางทางพี่ ไหนไปทางพี่ อยู่น้ำปะ เอาถังมันนะไป
แม่บันดีตด เสียงแม่บันดีตด
พี่เอาถังมา ตักน้ำมาให้ถัง
เบิ่งตัวหน่อยๆสิลงแตะน้ำอย่างเดียว
เริ่ม เอาห้องนี้ที่นี้ ตักน้ำผมใส่ได้แม็กเด้อ น้ำวันนึงกินน้ำพัดอิ่มเลยวันดีถึงตะลุบออกเว้ย ว่ากินน้ำยังไง อัง
อย่าขึ้นมาข้างทางแก้วแก้วสิมีแก้วแตก
ถังนึงเลย มาทำมาดีเลย มาพี่มาดีมา
ขึ้นมาข้างถนนแก้วแตกหลาย
พี่พี่ลองดูพี่ ผู้แทนปฏิภาคเออ เห็นว่า
ตุลาไปอย่าขึ้นมาเถอะมัน อันตรายข้างทาง มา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 พี่มา พี่มา
ใจไม่น่ามาลูกไม่น่า
คุยกับพ่อเอาคุยกับพ่อพี่เอา
เดี๋ยวพี่แม่เอามาลูก
ดูนะคะนางมาคุยกับพ่อ
แม่ต้องนำอะไรลูกดู ตัว
ถ้าเล่นน้ำแน่สิว่าที่เนาะ
น้ำอะไรที่น้ำบ่มันเป็นอยู่ที่เก่าเหรอเนาะ
มาดูตุลาคุยกันนะคะ
แล้วเป็นอย่างที่เก่าตัวข้างงามเลย โต๊ะไหนเจ๊เนี่ย ยังไง เจ๊ก่อน
เริ่มมีเสียงคุยนะคะ เสียงดังแอ๊กแอ๊กแอ๊ก
เพื่อนโอ้ยยังมัด
พุ่นพุ่น นางชอบให้พ่อควานลอดใต้ท้อง
ครับไปเขาเอง
<laughs> พุ่งกันเลยเนาะ
โอ้ครับไปไหน
พุงนางก็ใหญ่ๆนะคะพุงก็ต่ำๆจะให้แต่พ่อควานลอดนะคะ
เรื่องยามเขาหนึ่งกินได้งานเนี่ยเรา
เบิ่งเพิ่นยืนนอนยืนกวมเข้าไว้ ลอดพุงนางให้แน่ <laughs> อยากให้แต่เขาลอดแต่พุงก็เตี้ยๆขาก็เฮียนๆคุยนะคะคุยตลอดเลย เริ่มมีเสียง
อยากกินน้ำแล้ว น้อยมาด้วย อาจารย์หน่อย
เขาบอกอีหยังกับจักว่ารู้เรื่องบ่ดอกหังตอบทุกคำถาม <laughs> พอควรพูดอะไรไปนางก็เอ็กเอ็กเอ็กใส่นะคะแต่ว่ารู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่ทราบเหมือนกัน คุยตอบทุกคำถาม
หน่อย
หิวน้ำบ่ หื
น้ำพักยิ้มเลยดีกว่าเอาอยู่นะ
เขาให้กินเมื่อกี้ก็บ่กิน
น้ำซากันยิ่งมือเพราะมันใช้ดี แต่ เขาต้องตักไอ้ไปตักทั้งกินแล้วตักให้กินแล้วจัง เอาไปเล่นน้ำเนาะเพราะท่านไม่ได้กินน้ำกินน้ำเป็นทั้งเล่น ธรรมชาติ นาย พี่นะพี่ นะ พี่โอ้แม็ก ตาพี่แม็ก ใกล้ๆเห็นไหม มาตักซาพี่นะพี่ ตัก
เดี๋ยวนี้ตุลาเริ่มมีเสียงอ๊อกแอ๊กอ๊อกแอ๊กเวลาเราคุยกันนะคะ
สระน้ำถูกไหม
เริ่มส่งเสียงแล้วเพิ่นเริ่มโตขึ้น เวลานางไม่พอใจนางโกรธนางโมโหนางจะส่ายหัว <laughs> เหมือนไม่พอใจนะคะ ส่ายหัวดิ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  เวลานางโมโหนางโกรธนะคะ อันนี้ก็จะผูกสามสาวไว้แถวนี้นะคะ แต่ว่าจะเอาลงไปนู่นถัดไปอีกหน่อย เพราะว่าไม่ผูกใกล้ถนนนะคะ ต้องขยับไปนู่นฝั่งนู้นนะคะ ถอยหลังไปอีก ผูกนี้ไม่ได้ เดี๋ยวพี่มีนาพาขึ้นถนน ต้องผูกพี่มีนากับแม่วันดีนะคะ แล้วก็ปล่อยตุลา บ่ผูกบ่ได้พาน้องไปทั่ว
มึงมึง